ทำเอาฮือฮากันอีกครั้งนะครับสำหรับสาวกโดเรมอน ตื่นเต้นกันสุดๆครับที่โดเรมอนเนี่ยตอนหน้าจะควงโนบิตะมาเที่ยวที่ประเทศไทยนะครับ มีตลาดน้ำและตุ๊กๆของไทยด้วย ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ของประเทศไทย จะเหมือนกับมิกกี้เมาส์ที่เคยมาไทยหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาติดตามฟังคอมเมนต์และรายละเอียดกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมจ่า TNS ยินดีต้อนรับทุกคนครับเข้าสู่ช่อง TNS Thailand Now อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามแอดมินนะครับ เพื่อสู่ 100,000 Subscribe ไปด้วยกัน ขอบพระคุณครับ กลายเป็นกระแสฮือฮาขึ้นมานะครับสำหรับแฟนๆสาวกของโดเรมอน หลังจากที่มีแฟนเพจ Facebook นะครับกระเป๋า 4 มิติ ซึ่งเป็นแฟนเพจ Facebook แฟนคลับของการ์ตูนดังอย่างโดราเอมอน เขียนข้อความระบุว่า กรี๊ดโดราเอมอนจะมีตอนเกี่ยวกับประเทศไทยแล้ว กับตอนใหม่ญี่ปุ่นในสัปดาห์หน้า ชื่อตอนว่าอยากเจอแมวตัวนั้นที่ประเทศไทยจัง แน่นอนว่าเหตุผลที่ม่อนกับโนมิตะมาไทย เพราะซูเนโอะมาโม้ให้ฟังว่าเที่ยวกรุงเทพมา ซึ่งจริงๆวันนี้เป็นวันที่แอดรอคอยมากๆนะครับ เพราะว่าเคยคิดเล่นๆกับตัวเองครับว่า เอ๊ะมิกกี้เมาส์ก็เคยมาไทย โดเรมอนยังไม่เคยมาไทยนี่นา แต่ในวันนี้ครับถือว่าเป็นข่าวดีมากๆนะครับ ที่ได้ฟังข่าวนี้ ซึ่งผมขอสปอยนิดหน่อยนะครับ กับเรื่องราวเนี่ย โดยเนื้อเรื่องของตอนนี้นะครับ เริ่มต้นที่ซูเนโอะเนี่ยได้นำภาพถ่ายตอนไปเที่ยวกรุงเทพมาอวดให้กับโนมิตะกับโดเรมอนได้ดู แต่ในภาพนะครับมีแมวตัวหนึ่งที่อยู่ในภาพ ซึ่งโดเรมอนเนี่ยก็ตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบ เลยใช้ประตูวิเศษนะครับที่สามารถไปได้ทุกสถานที่เนี่ยออกมา แล้วก็เปิดเข้ามาถึงประเทศไทยของเรา และหลังจากนั้นก็หลงทางอยู่ในเมืองใหญ่สักพัก ก็ได้ใช้วุ้นแปลภาษาพูดนะครับ พูดคุยกับตุ๊กๆ และพบว่าสถานที่ในภาพที่ถ่ายนั้นคือตลาดน้ำ พวกเขาเลยมุ่งหน้าไปยังสถานที่นั้นทันที เดี๋ยวเราต้องรอติดตามกันนะครับ ในวันเสาร์ที่ 31 นี้ทางช่องทีวีของญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเวลาประมาณ 15 นาฬิกาเป็นช่องทีวีของญี่ปุ่นที่ภาคญี่ปุ่น ไม่ได้ภาคไทยนะครับ แต่คิดว่าเดี๋ยวก็มีแฟนคลับเนี่ยเอามาแปลภาษาให้เราดูกัน เห็นว่าช่อง 9 เนี่ยก็จะมีการนำเวอร์ชันนี้นะครับมาฉายอยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นตอนล่าสุดหรือเปล่า ซึ่งจริงๆแล้วชาวญี่ปุ่นเองนะครับ คนที่ชื่นชอบประเทศไทยเนี่ยเขาก็ตั้งตารอชมเวอร์ชันนี้มากๆนะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ คนที่สนใจและเป็นกระแสมากที่สุดเนี่ยคือเพื่อนบ้านอาเซียนของไทยเอง ที่ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจำไม่ได้ว่ากี่ปีนะที่มีมิกกี้เมาส์นะครับมิกกี้เมาส์ที่เดินทางมาที่ตลาดน้ำของไทยเช่นเดียวกัน ไม่รู้ว่าจะเป็นสถานที่เดียวกันหรือเปล่า ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ของเพื่อนบ้านอาเซียนไปพร้อมๆกัน มุมมองแรกนะครับบอกว่า โอ้โห ประเทศไทยได้เกียรติจากโดราเอมอนที่มีตอนในประเทศไทย บอกเลยว่าแฟนๆเนี่ยตะลึงมาก คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า การ์ตูนแทบจะทุกเรื่องมาที่ประเทศไทยหมดแล้ว เวียดนามเรายังไม่มีเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ น่าจะแวะมาเที่ยวที่นครวัดบ้าง อยากจะเห็นโดราเอมอนชมปราสาทนครวัดอันยิ่งใหญ่ และเป็นอารยธรรมโลก มุมมองต่อมานะครับ ลูกของผมชอบโดราเอมอนมาก ถ้าเขาเห็นสถานที่ที่บ้านของเขา อย่างกัวลาลัมเปอร์เนี่ยไปโผล่ในโดราเอมอน เขาคงชื่นชอบมากกว่านี้ มุมมองต่อมานะครับ อะไรอะไรก็ประเทศไทย ประเทศไทยมีดีจริงๆ โดราเอมอนถึงได้พูดถึง ไม่เคยพูดถึงมะนิลา หรือเมืองในฟิลิปปินส์เลย มุมมองต่อมานะครับ ถ้ามีตอนโดเรมอนเที่ยวนครวัด น่าจะเป็นกระแสไม่น้อย คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ยอมรับว่าประเทศไทยนั้นดีทุกด้านจริงๆ นี่เป็นการโปรโมทผ่านการ์ตูนโดเรมอนที่มีคนสนใจทั่วโลกด้วยหรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมานะครับ ตลาดน้ำในไทยมีชื่อเสียงมาก ไม่ว่าจะเป็นโดเรมอน หรือมิกกี้เมาส์ต่างก็พูดถึงตลาดน้ำ มุมมองต่อมานะครับ น่าทึ่งมากที่โดราเอมอนมีตอนเที่ยวประเทศไทย แสดงว่าเป็นเมืองที่ดังและเป็นที่นิยมมากๆ การ์ตูนถึงได้นำมาเล่าแบบนี้ มุมมองต่อมานะครับ เป็นมุมมองของชาวกัมพูชานะครับบอกว่า อยากเห็นโดราเอมอนเที่ยวที่นครวัดของเราบ้าง ทำตอนมาเที่ยวที่นครวัดบ้างสิ ภาพคงจะสวยสุดๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ทั้งโดราเอมอนและโนบิตะตกหลุมรักประเทศไทย แถมยังมีการโปรโมทประเทศไทยให้ด้วย อยากให้มีตอนที่เวียดนามบ้างจัง คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า แน่นอนว่าประเทศไทยนั้นมีอิทธิพลกับการ์ตูนเรื่องนี้มากๆ เพราะฉะนั้นพวกเขาจึงนำเรื่องราวของเขาไปใส่ในการ์ตูนเรื่องนี้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ นี่มันเหมือนกับการโปรโมทที่ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อน การ์ตูนดังอย่างโดราเอมอน มีตอนเที่ยวกรุงเทพประเทศไทยด้วย อยากชมจริงๆเข้าแล้ว คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า นี่แหละคือเหตุผลที่ต้องชื่นชมประเทศไทย พวกเขาสามารถเป็นที่พูดถึงในหลายๆวงการ ฉันก็ยังคงฝันต่อไปว่าอยากให้มาเที่ยวที่จาการ์ตาบ้าง คอมเมนต์ต่อมานะครับ ประเทศไทยนั้นมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองแบบเฉพาะตัว การ์ตูนหลายเรื่องจึงเลือกที่จะทำเป็นตอนเที่ยวในประเทศไทย โดยเฉพาะตลาดน้ำในไทยมีชื่อเสียงมาก คอมเมนต์ต่อมานะครับ ประเทศไทยนี่ไม่ธรรมดาจริงๆ ถึงขนาดที่โดราเอมอนนำเอาไปทำเป็นการ์ตูนสุดยอดไปเลย ก็จบไปนะครับสำหรับคอมเมนต์เพื่อนบ้านนะครับ และต่อมาเนี่ยจะเป็นคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นเองนะครับที่เป็น original ของโดราเอมอนมาติดตามพร้อมกันครับ มุมมองแรกของชาวญี่ปุ่นนะครับ คนนี้บอกว่า เอ๊ะ โดราเอมอนไปไทยเหรอเนี่ย น่าไปด้วยจริงๆ ฉากหลังกับโดราเอมอนเป็นของคู่กันที่ลงตัวสุดๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าบรรยากาศในไทยกับโลกของโดราเอมอนเนี่ยเข้ากันมาก แต่ละฉากแต่ละตอนก็คงจะพิเศษน่าดู คอมเมนต์ต่อมานะครับ จริงๆแล้วฉันเคยไปเที่ยวที่ตลาดน้ำในประเทศไทยนะ มันชื่อว่าตลาดน้ำอัมพวา ซึ่งเป็นตลาดน้ำที่มีชื่อเสียงในประเทศไทย และไม่แปลกที่โดราเอมอนไปเที่ยวไทยจะมีตลาดน้ำ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ประเทศไทยนั้นมีเสน่ห์ต่างจากญี่ปุ่นมาก เข้ากับการผจญภัยของโดราเอมอนสุดๆ มุมมองชาวญี่ปุ่นคนต่อมานะครับ เมื่อโดราเอมอนอยู่ที่ญี่ปุ่น เขามักจะชอบกินโดรายากิ แต่เมื่อไปไทยเขาอาจจะชอบกินของหวานหรือทุเรียน และอาจจะมีข้าวเหนียวมะม่วงด้วยนะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าคอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า วิวช่างแตกต่างจากญี่ปุ่นมาก สดใหม่ดี แปลกตาที่เห็นในญี่ปุ่น ถือว่าเป็นการผจญภัยในประเทศไทยที่น่าติดตาม คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ประเทศไทยมีทั้งของกินที่อร่อย และสถานที่ที่สวย โดราเอมอนก็คงสนุกน่าดู คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า อยากเห็นโดราเอมอนขี่ช้างจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันอยากดูตอนเต็มๆเข้าแล้ว มันเป็นภาพเป็นฉากที่ไม่เคยเห็นในญี่ปุ่นเลย สดใหม่และน่าจดจำ คอมเมนต์ชาวญี่ปุ่นคนต่อมานะครับบอกว่า เป็นการเลือกตอนที่สุดยอดมากๆ ประเทศไทยถือว่าเป็นเมืองที่มีเสน่ห์ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และคนญี่ปุ่นก็ไปเที่ยวที่นั่นเยอะมาก คอมเมนต์ต่อมานะครับ ถ้าดูโดราเอมอนไปเที่ยวไทยแล้วสนุก ฉันคิดว่าฉันอยากจะไปตาม คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า คุณอาจจะเห็นโดราเอมอนกับโนบิตะกำลังรำไทยอยู่นะ <laughs> มุมมองต่อมานะครับเข้ามาแซวโดราเอมอนนะครับบอกว่าโดราเอมอนและโนบิตะน่าจะซื้อของฝากจากประเทศไทยกลับไปฝากซูเนโอะด้วยนะ คอมเมนต์สุดท้ายนะครับบอกว่า ในฐานะที่ฉันเป็นชาวญี่ปุ่น ฉันภูมิใจมากที่การ์ตูนของเราโด่งดังไปทั่วโลก โดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยก็ให้ความสนใจกับการ์ตูนโดราเอมอนมาก การไปเยือนประเทศไทยของโดราเอมอนคงไม่แปลกเลย ก็จบไปนะครับสำหรับคอมเมนต์ของเพื่อนบ้านอาเซียน และคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นนะครับที่มีข่าวออกมานะครับว่าโดราเอมอนเนี่ยจะมีตอนเกี่ยวกับประเทศไทยด้วย แต่ตามที่รายงานข่าวเนี่ยยังไม่มีแปลภาษาไทยแปลภาคไทยนะครับ แต่เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยน่าจะมีภาคไทยนะ เพราะว่ามาเที่ยวไทยยังไงยังไงเนี่ยก็ต้องมีภาคไทยอย่างแน่นอน และเห็นว่าจะฉายใน ทีวีของญี่ปุ่นนะครับเร็วๆนี้รวมไปถึงช่อง 9 ของไทยเราด้วย ยังไงถ้าฉายออกมาแล้วเนี่ยน่าจะมีข่าวออกมานะครับเดี๋ยวแอดมินจะนำเสนอข่าวให้ฟังอีกทีนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะครับสำหรับคนไทยเราประเทศไทยที่โดราเอมอนนั้นเขาสนใจแล้วก็พูดถึงนำเสนอถึงประเทศไทยนะครับผ่านการ์ตูนที่มีชื่อเสียงระดับโลกเลยเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยก็เป็นมิกกี้เมาส์นะครับที่มาเที่ยวกรุงเทพที่มาเที่ยวประเทศไทยมาเที่ยวตลาดน้ำในปีนี้ก็เป็นโดราเอมอนนะครับถือว่าเป็นข่าวดีสุดๆจริงๆถ้าประเทศไม่ดังหรือว่าคนไม่พูดถึงมากเนี่ยเขาไม่มาทำแบบนี้นะครับนี่จงภูมิใจว่าประเทศไทยเรานั้นมีดี เอาละครับแอดมินก็มีเรื่องราวและคอมเมนต์มาฝากเพียงเท่านี้หากใครชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปใหม่ๆต่อไป EP นี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ